เดี๋ยวเราขอแกะดูองค์หนึ่งแล้วนะนี่ขุนแผน โอ้โห นี่ครับ พระขุนแผนนะครับ พระขุนแผน พายแม่หญิงนะครับวันนภาวดีนะครับ นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้เป็นสายขมังเวทสายมู มูเตรูนะครับ รายการนี้นะครับ ผมจัดให้นะพี่นะ เอาเร็วๆมันๆไวๆเลยนะ ครับ เอาเร็วๆมันๆไวๆนะครับราคาจอง199เอาไปเลยครับองค์ละ25 บาท องค์ละ25 บาทใครอยากได้พิมพ์ปิดมาเลยครับ โอ้โห สายมูไม่ควรพลาดนะ โอ้ดูครับมวลสารอย่างแน่นครับ มวลสารอย่างแน่นเลยพี่ นี่สายมูไม่ควรพลาดนะครับมีต่อโค้ด run number ด้วยนี่ สายมูครับไม่ควรพลาดนะพี่นะ สายมูไม่ควรพลาดนะครับ T3 สายมูไม่ควรพลาดเลยนะ มีไหม มีใครจะปิดเพิ่มเติมอีกไหม จัดมาเลยครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะพระมีอยู่น่าจะไม่ถึง20องค์นะครับไม่ถึง20องค์ครับหมดแล้วหมดไม่ถึง30องค์นะครับหมดแล้วหมดเลยครับ หมดแล้วหมดเลยครับ มีใครจะปิดอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะไม่มีนะครับไม่มีนะครับโอเค ไป มาครับพี่ๆทุกท่านผมขอ9รัวๆเคลียร์หน้าจอเลยครับ มา warm กันหน่อย warm กันหน่อยดึกๆแบบนี้ นะครับเพราะวันนี้เราลุยราคาพิเศษให้เลย อย่าลืมนะครับปิดผ้าแล้วนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอแคปหน้าจอจากแคปหน้าจอแล้วนะครับพี่อย่าลืมกดลิงก์ไลน์ของเราด้วย นะครับลิงก์ไลน์แอดของเราด้วยเพราะตอนนี้ผมจะเริ่มรวบรวมนะครับพี่ๆเข้าไปอยู่ในไลน์แอดเพื่อที่ว่าเผื่อมีอะไรก็ช่างนะครับ เราจะได้สื่อสารส่งข่าวกันได้ตลอดเวลานี่นะครับอย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับนี่ครับมาครับรายการต่อไปครับ รายการต่อไป เอาอะไรดี เอาอะไรดี เดี๋ยวขอหาดูนิดนึงก่อน แม่อยากจัดมากเลยเดี๋ยวนะ เหรียญรุ่นแรกดีกว่า เหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงปู่พัน ผมว่าพี่ๆน่าจะรู้จักกันนะเพราะว่า ถือว่าเป็นหนึ่งในสายอีสานที่ตอนนี้ศูนย์จองก็เปิดจองพระกันเยอะนะครับเริ่มทยอยเปิดจองพระกันเยอะขึ้นผู้สร้างเริ่มเข้าไปกันมากขึ้น พระรุ่นนี้เป็นปี63ครับหลวงปู่บัวผันครับ หลวงปู่บัวผันนะครับท่านเป็นศิษย์สายตรงเลยนะครับ เป็นศิษย์สายตรงเลยนะครับของหลวงปู่สวง หลวงปู่บัวผันเนี่ยครับ เป็นศิษย์สายตรงนะครับของหลวงปู่สวงนะครับและนี่คือเหรียญรุ่นแรกของท่าน เหรียญรุ่นแรกของท่านก่อนสร้างทุกรุ่น เจ็บฟังคำนี้แล้วเจ็บ รายการนี้นะพี่นะ รายการนี้นะพี่นะเหรียญรุ่นแรกก่อนสร้างทุกรุ่นนะครับฟังดีๆนะครับรายการนี้ผมให้พิเศษเลยอย่าลืมทักไลน์แอดกันไปด้วยนะครับเพราะข้อความของเราใช้งานไม่ได้นะครับอย่าลืมทักไลน์แอดนะทักไลน์แอดอย่างเดียวนะครับอย่าลืมนะ รายการนี้นะครับผมจัดให้นะพี่นะ เอาเร็วๆมันๆไวๆ เอาเร็วๆมันๆไวๆเลยนะพี่นะ ในราคาเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่บัวผันศิษย์เอกหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน นะครับ ผมจัดให้เอาเร็วๆมันๆไวๆเลยนะ ในราคา องค์ละ ราคาจะตกใจไหมเปิดไปแล้วตกใจหรือเปล่า เอาไปเลยครับองค์ละ40 บาทใครอยากได้พิมพ์ปิดมาเลยครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่บัวผันครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่บัวผันครับรหัสT2นะ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่บัวผันนะครับ องค์ละ40 บาทใครอยากได้ปิดมาเลยครับหมดแล้วหมดเลยนะครับราคานี้ ผมบอกเลยนะครับว่าราคานี้หมดแล้วหมดเลยของมีจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้ของเนี่ยจะมีอยู่ ประมาณ60 องค์ 60 องค์เท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยอย่าลืมทักไลน์แอดมานะครับเพราะว่าพระราคาหลุดๆแบบนี้เราจะส่งในไลน์แอดให้ท่านเป็นประจำ นะครับเรียกได้ว่าใครที่อยากได้เตรียมตัวช้อนเลยครับ อย่าลืมแอดไลน์แอดของเราด้วยนะครับ N9999 นะครับ อย่าลืมนะครับจัดไปเลยครับพี่องค์ละ40 บาทหมดแล้วหมดเลยครับ อย่าลืมแคปหน้าจอนะครับกดลิงก์ไลน์แอดแปะรูปลงไปบอกระบุจำนวนด้วยจะได้รู้กัน นะครับ ราคาแบบนี้มีหลวงพ่อทองบ้างไหมไม่มีนะพี่หลวงพ่อทองบ้านไร่ยาก ต้องบอกเลยว่ายาก <laughs> นะครับ มาครับ มีใครจะปิดอีกไหมครับสำหรับรายการนี้ครับ มีใครจะปิดเพิ่มเติมไหมครับสำหรับรายการนี้ครับ ไม่มีแล้วนะไม่มีนะครับโอเค ไป วันนี้ผมอาจจะเปิดวอร์มให้แค่ไม่กี่รายการนะครับ ให้แค่ไม่กี่รายการเท่านั้นเพื่อเป็นการ test ระบบและอยากให้พี่เข้าไปอยู่ใน LINE แอดของเรา add ไลน์ของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวนะมหาลาภเดี๋ยวผมน่าจะเป็นคนจัดการในเรื่องของการไลฟ์เองแต่เราอาจจะมาดึกหน่อยนะครับนิดนึงแต่ว่าจะหาพระราคาแบบนี้มาให้นะครับ พี่ผู้โฆษณาเลยครับผมอัดหน้าจอนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเพจนะมหาลาภของเรานะครับแล้วก็ LINE แอด N9999 นะครับ94ตัวนะครับที่อยู่ตรงปักหมุดข้างล่างนี้เลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ มารายการต่อไป โอ้โหเหรียญมังกร หลวงปู่อะไรเนี่ย โอ้เหรียญมังกรหลวงปู่เล่ นี่ครับอีกหนึ่งเกจิครับ อีกหนึ่งเกจิสายอีสานครับเอ๊ะกล่องเปิดแล้วเขาอยู่ตรงไหน กล่องที่เขาแกะลุ้นแล้วอยู่ตรงไหน อยู่นี่ป่ะโอเค รายการนี้นะครับเป็นเหรียญมังกรหลวงปู่เล่นี่ผมมีแค่ถาดนี้ตะกร้านี้ตะกร้าเดียว หมดแล้วหมดเลยนะ นี่ รายการนี้นะครับเป็นเหรียญมังกรหลวงปู่เลศ นะครับเหรียญมังกรหลวงปู่เลศนะครับนี่ จังหวัดศรีสะเกษ นะครับพระปี61นะครับพระปี61เลยหลวงปู่เลศจังหวัดศรีสะเกษนะครับ รายการนี้ทันตัวหลวงพ่อนะครับทุกองค์ที่เรามาทันตัวหลวงพ่อบางหลวงพ่อเนี่ยท่านไปแล้วนะแต่ว่า ผมมีพระทันตัว รายการนี้นะครับ ผมจัดให้นะครับสำหรับเหรียญมังกรหลวงปู่เลศนะครับเป็นเหรียญมังกรรุ่นแรกด้วยครับ เป็นเหรียญมังกรรุ่นแรกของหลวงปู่เลศด้วยครับข้างหลังเนี่ยนะครับจะเป็นนก อยู่ข้างหลัง นี่ รายการนี้นะครับผมจัดให้นะครับเหรียญมังกรรุ่นแรกหลวงปู่เลศ ปี61ผมจัดให้นะเอาราคาแบบว่าพี่ๆต้องแอดไลน์เข้าไปหาผมเลยแล้วกันนะครับ ฟังราคาให้ดีอย่าตกใจ เอาไปเลยครับ40 บาทรหัสที่9องค์ละ40 บาทใครอยากได้พิมพ์ปิดมาเลยครับ ใครอยากได้พิมพ์ปิดมาเลยครับอย่าลืม แคปหน้าจอด้วย อย่าลืมแคปหน้าจอกันด้วยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มาเลยครับหมดแล้วหมดเลยครับ หลวงเหรียญมังกรรุ่นแรกหลวงปู่เลศครับองค์ละ40 บาทใครอยากได้พิมพ์ปิดมาเลยครับ เหรียญมังกรรุ่นแรกหลวงปู่เลศครับ พระปี61ครับ โอ้โหแม่เจ้า มีใครจะปิดอีกไหมครับ ถ้าได้จะขึ้นยังไงต้องกดลิงก์ครับพี่เพราะตอนนี้ข้อความเราส่งไม่ได้นะครับ พี่กดลิงก์ไลน์นะครับแคปหน้าจอกดลิงก์ไลน์ไปแปะได้เลยนะครับ มาครับมีใครจะปิดอีกไหมครับสำหรับรายการนี้ครั้งแรกเราจะงงๆกันนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าเพจของเราข้อความมันใช้ไม่ได้30 วันเลยเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่กลับมาใช้ได้แล้วเรามาว่ากันใหม่ นะครับอ่ะมามีใครจะปิดอีกไหมครับหมด